สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 21 ถึง 27 สิงหาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของความหวัง การพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ การที่มีความบริสุทธิ์ใจนะคะ มีพลังใจที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าด้วยความหวังนะคะ ด้วยการฟื้นฟู การเกิดใหม่เป็นต้น เรื่องของการงานนะคะ อยู่ที่สภาวะจิตใจนะคะ เป็นช่วงที่ชาวธนูอาจจะได้เริ่มต้นได้ฟื้นฟูนะคะ ทำให้สภาพจิตใจดีขึ้น มีความมั่นอกมั่นใจในการทำงาน มองโลกในแง่ดีนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการรักสันโดษนะคะ ใครที่ทำงานแบบปลีกวิเวกนะคะ หรือว่าชายเดี่ยวสร้างสรรค์ผลงานอยู่เงียบๆนะคะ ก็อาจจะทำให้ สร้างงานได้มากขึ้นหรือใครที่ตกงานนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับการเลือกงาน อาจจะทำให้ต้องรอคอยนะคะ เพื่อให้ได้งานที่ถูกใจแบบนั้น เรื่องของการเงินนะคะ เป็นช่วงที่รายรับเข้ามามาก ก็มีโอกาสได้บริหารใช้จ่ายนะคะ หรือการจัดแจงภาระก่อนหน้านี้ราบรื่นนะคะ ทำให้มีเงินก้อนเงินกำไรเกิดขึ้น เพื่อใช้จ่ายในครอบครัวเป็นต้น สุขภาพนะคะที่เจ็บป่วยก็จะได้ยาดีรักษาด้วยสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะคะทำให้ร่างกายแข็งแรง คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เหมาะกับการเปิดเผยความในใจนะคะ หรือคุณเองอาจจะมีออร่านะคะทำให้มีคนมาเปิดเผยความในใจหรือว่าบอกรักได้ ส่วนท่านที่มีคู่นะคะ ความรักหวานชื่น บางคู่เกี่ยวกับการพักผ่อนท่องเที่ยว การทานข้าวนอกบ้านนะคะการเที่ยวธรรมชาติร่วมกัน หรือความรักที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะทำให้มีความสดชื่นมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ